มาค่ะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกะเซียนแหเริ่มคึกคักกันจักหน่อยหลังจากที่ฝนตกหยุดพี่น้อง หน้าเหมือนเดิมค่ะถ้าน้ำโจกมาหลายกว่าเก่านะคะฝนกระตกลิ้นกรุบกริบ เซียนหงเซียนแหนี่คือว่าเอาขึ้นขาวจากภาคกันเด้อพี่น้องตาสะดุ้งก็คือเก่าค่ะยังห่างๆ ต้องยอมเซียนแหเพราะว่าเพิ่นโยนลงกลางหนองพี่น้อง พุ่นอีพอ นี่ถ้าเบิ่งเล่านี่แล้วเอาขึ้นเทละแบบกิโล2 กิโลพี่น้อง พูนพี่น้อง ปลากำลังจะถือกระสันแล้วว่าพุ่น โอ้เต้นล่ะพี่น้อง เอา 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 คึกคักเอา ว่าไม่งานกาศาสตร์พี่น้องวันนี้ พูนพูนพูนผู้เสียสมปดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่พี่น้องนี่มาตะวังงงอีพอเฮานี่ สุดยอด ขาจากภาค ต่างคนต่างปลดพี่น้องทำหน้าที่ของเจ้าของไปผู้ใดปลดเร็วได้ละวานเร็วผู้นั้นได้ป่าเด้อค่ะ เอาอีหยังคือ ขาลิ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 
ว้าวขึ้นกันหน่อยขาวจันพานมานี่สามคนไทยรูปลงเฟซงามๆนี่
ป้าพี่น้องพุ่นพุ่นสะดุ้งอยู่กลางหนองพูนเจพุ่นแหม ขาวจากภาคขาตั้งห่างอยู่พุ่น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 
เฟซเจ้ายังก่อนนุ่มเหมือนนี่ยัง
ยังไง
เฟซเจ้ายังรอขึ้นไปเห็นบ่
เห็นอยู่แววๆนั่นล่ะ
แม่นบ่
ฮะ
เฟซสกัดลำเปล่าวะ
แม่นอันนั้นเพจไอ้ข่อยนั่นๆๆเดี๋ยวเบิ่งแล้วปู๊ยพี่น้อง กำลังถือกำลังถือหลังจากฝนตก
เดี๋ยวข่อยสิไปฟังเพิ่น
เพจไอ้ข่อยเพจเพชรฆาตเพจข่อยคือเพจอัน ยกสะดุ้งหวานแหน้ำแดงเขื่อนลำปาวคุณพี่น้อง ถือกันทุกคนเด้อค่ะ เพชรฆาตอันคือเพจไอ้ข่อย โอ้ปุ่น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 เซียนเซียนจุ่มนั่นจุ่มนั่นมันปลดแข่งกันพี่น้อง เอา ยักคักบัดนี้ เอาผู้ใดปลดเร็วผู้นั้นได้เร็วพี่น้องเอาจุ่มไผจุ่มมันเอา แหอยู่กับพ่อแหยุงถือต่อกระดึงรถเอาอันนี้ โอ้น่ะไปเบิ่งเจ้พุ่นพุ่นพุ่นเจ้อยู่กลางน้องพี่น้องพุ่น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 เบิ่งแล้วจะถือบ่บาดนี้ เบ้ยพุ่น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  พุ่นเต้นดงเดงดงเดงพี่น้องเห็นบ่มือข่อยสั่นจักหน่อยแล้วก็ซูมเต็มที่แล้วอยู่พุ่นเลิกๆพุ่นค่ะ เอาบัดนี้ เบิ่งแหมาเบิ่งแหบัดนี้ ผู้ใดปลดเร็วผู้นั้นได้ป่าเร็วเด้อค่ะช่วงวินาทีนี่ วินาทีทอง ฝนเศร้าตกพี่น้องแอมแซมนั่นนี่ ผู้หมานก็ถือคักผู้บ่หมานก็ได้พอได้เก็บพี่น้องเอา เอา โคน อุ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ แต่ละคนเอา ผู้ถือผู้บ่เอา ปลดเร็วผู้นั้นได้ป่าเด้อพี่น้องที่นาทีนี่ เอ้ยสะอ่อนเพิ่นพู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 นจุ่มพูนพูนจุ่มพูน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 กลางน้องกลางน้อง พูนน่ะอุ้มขึ้นมาพี่น้อง สะอ่อนค่ะ นี่นี่นี่พ่อใหญ่เสื้อดำนี่เอ้ยเบิ่งแล้วอุ้มขึ้นเอ้ยพี่น้อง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  เอา พูนน่ะพูนน่ะพูนน่ะ เอา ฝนซอตกแล้วเริ่มแบบว่าเริ่มถือกันแล้วพี่น้อง แมน บู๊นี่แหดังนี่ก็ถือพี่น้องเอา ถือกูคนวินาทีนี่พี่น้อง ผู้ใดปลดเร็วผู้นั้นก็ได้เร็วนี่เอา ผู้น่ะ อู้ถือกูคนพี่น้องแม่นเขาสะอ่อนแทนเพิ่นผู้น่ะ ยิงยางยิงยางอยู่พี่น้อง สะดุ้งสู่แหบ่ได้เด้อค่ะวินาทีนี่แหคือถือคักอีหลี สะดุ้งนี่คือห่างๆเลยค่ะพี่น้อง เอา
ให้ก็วินสอดเนี่ยแม่ซ้ำมัน
บุญเต้นนะพี่น้องเต้นแล้วเอา น้ำกำลังไหลลงมาพี่น้องน้ำแห้งคัก ผู้ถ่ายคลิปนี่สะดุ้งลอยไปกับน้ำกะจังใหญ่ซุ่มแหเพิ่นเอาขึ้นให้
เขาบอกว่าเราเขาโฆษณาดูปลาแก้วเนี้ยโฆษณาพี่น้องก็ดู
<laughs> มันเว้าดีเนาะ
บอกกระแพงข้างนอก เราบ่ได้ซื้อแพ็คเด้ อีกว่าก็บ่ได้เอาเราถังปลาแดกบ้าง
เอ้ยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง โอ้ แล้วจะถือกว่าบัดนี้ โอ้ยถือกูบาท แหเราบ่ได้ใหญ่คักเด้พี่น้องแต่ว่าเราหมาน โอ้เซียนทิดกับชันงอกๆอยู่พุ่นพี่น้องพุ่นพุ่น นี่ล่ะพี่น้อง เพจเฮาคือเพจจริงคือเรียวค่ะ ลงแบบรวดเร็วทันใจไม่มีจกตาพี่น้อง นี่นี่ นี่นี่นี่ โอเคละพี่น้องข่อยไปหาตึกแหไอ้ตึกสะดุ้งข่อยก่อนค่ะ แจ้งข่าวพี่น้องค่ะ